เกือบทุกวัน เกือบทุกวันหลังจากมาจากโรงเรียนคือจะเล่น หรืออยู่ในโรงเรียนก็จะเล่น
ถ้าสิ่งนั้นไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเขาไม่เป็นอะไรต่อความคิดความรุนแรงอย่างเงี้ยปล่อยเขาเล่นไปเถอะ
มันมีความสำคัญสำหรับเด็กนะคะในการที่จะจดจำการเติบโตเนาะทางด้านสมองความคิดอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะ
ปล่อยให้เด็กคุณเลอะบ้าง ปล่อยให้เด็กคุณได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆบ้างไอ้การที่เขาจะหกล้มหรือเปื้อนโคลนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งดีจะทำให้เขาแข็งแรงขึ้น อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลแทนเขา
คือเด็กนะมันเล่นเยอะไม่ได้หรอกเพราะพ่อแม่ก็คงต้องบอกให้เรียนให้อะไรบ้างนะแต่ความเป็นเด็กมันต้องเล่นไว้ก่อนนะคือก็เห็นนะว่าเด็กสมัยนี้มันแบบ มันชอบเรียนกวดวิชาเลยอันนี้ก็ไม่เห็นด้วย ถ้ามันเล่นเล่นเป็นหลักเด็ก
เด็กเล็กๆเนี่ยเขาตื่นรู้ในมือไม้แขนขาของเขา เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเป็นตัวทำให้เขาได้เรียนรู้โลกนี้เนี่ยก็คือการเคลื่อนไหวหลักๆแล้วก็คือการเล่นแรกๆอาจจะเล่นคนเดียวหลังๆก็จะต้องเล่นกับเพื่อนเริ่มมีสังคมมากขึ้นโตไปก็ 4-5 ขวบอาจจะเริ่มมีจินตนาการมีการวางแผนในการเล่นมากขึ้นเมื่อเขาโตขึ้นตามวัยของเขาทำไมเด็กถึงเล่นเล่นแล้วได้อะไร ที่แน่นอนเลยคือเขาได้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ของเขาตั้งแต่อนุบาลพอโตขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วอนุบาลประถม เวลาที่เขาเล่นเขาได้ทักษะทางสังคมด้วยเขาได้รู้จักการพัฒนาเราเรียกว่าพัฒนาวุฒิภาวะทางอารมณ์นั้นเขาต้องเรียนรู้ที่จะปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน เวลาเพื่อนเจ็บทำเพื่อนเจ็บแล้วเขาต้องขอโทษดูแลเพื่อนหรือว่าจะแลกเปลี่ยนของเล่นกับเพื่อนทำยังไงหรือว่าเอ๊ะถ้ามีปัญหากันแล้วเด็กจะจัดการกันยังไงมันสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นทักษะทางสังคมซึ่งสำคัญมากเป็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และมนุษย์ นะคะนั้นการเล่นนี้คือ ถือว่าเป็นสิ่งที่ ส่งเสริมทักษะทางสังคมให้กับเด็กๆในด้านพื้นฐานเลยแล้วก็ที่แน่นอนเมื่อเวลาเด็กวิ่งเล่นกันเขาก็จะได้ออกกำลังในหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เด็กเล่นเนี่ยก็มีต้องใช้การสังเกตในการละเล่นของเขาการ เล่นสร้างเขื่อนเวลาเขาเทน้ำลงไปในบ่อทรายหรือในเขื่อนที่เขาสร้างเนี่ยน้ำมันไหลไปยังไงหรือแม้กระทั่งไม้กระดานหก เขาก็จะได้เรียนรู้เรื่องคานซึ่งจริงๆแล้วเรียนอย่างไม่รู้ตัวแต่เมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะได้รู้สึกว่าอ๋ออันนี้คือเรื่องคานนี้จริงๆแล้วเขาได้สัมผัสมาตั้งแต่เล็กๆนะซึ่งถ้าเรามามีเวลาสังเกตดูเด็กเล่นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนั้นสิ่งที่เด็กๆได้รับจากการเล่นเนี่ยทั้งในด้านกายภาพซึ่งสามารถพัฒนาทักษะต่างๆในร่างกายของเขาในด้านของจิตใจแน่นอนเด็กมีความสุขมีความสนุกที่ได้เล่นมีความเบิกบานใจได้ทักษะ ทางด้านอารมณ์แล้วก็สังคมแล้วก็เชื่อมโยงไปถึง ด้านวิชาความรู้ในวัยเมื่อเขาสู่วัยมัธยมไปแล้วนะคะ